ยังไม่หายดีเนาะก็เลยมีผ้าประจำตัว เริ่มงานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life นะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงเช้านะคะ พอดีว่าแคทต้องมากรอกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงส่งลูกค้าตอนเช้า ก็เลยไปเช็คจุลินทรีย์หลายๆตัวนะคะ แล้ววันนี้ก็มีสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทุกคนจำได้ไหมคะว่าแคทเคยทดลองทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรม่วงแดงนะคะ ถ้าทุกคนจำได้นะว่าสูตรนั้นน่ะแคทตั้งใจจะให้เป็นสูตรม่วงแดงนะ วันนี้เขาเริ่มมีสีที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เริ่มมีสีแดงนะคะ เริ่มเป็นแล้ว เดี๋ยวแคทจะพาทุกคนไปดูนะคะว่า หัวเชื้อจุลินทรีย์สีม่วงแดงที่แคททำจากน้ำต้มสุกและไข่แดงเพรียวๆนั้น สีจะออกมาเป็นลักษณะไหนแล้ว ตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวแคทพาทุกคนไปดูค่ะ
เอาละค่ะทุกคน เรามาดูกระปุกด้านหน้าแคทนี้นะคะ กระปุกด้านหน้าแคทคือสูตรม่วงแดงนะคะ ที่แคททำทิ้งไว้ตั้งแต่วันที่ห้านะ กระปุกนี้คือวันที่ห้านะคะ ทุกคนจะมองเห็นไหม นี่ นี่นะคะ เป็นสูตรม่วงแดงของวันที่ห้าธันวาคมปีที่แล้วนะคะ เป็นสูตรไข่แดงน้ำต้มสุกที่แคทเคยทำให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครไม่เคยดูเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ หลังคลิปแคทจะมีแนบลิงก์ไปยังคลิปวิดีโอที่แคททำกระปุกนี้ให้ดูอีกทีนึงเนาะ แล้วก็ มันจะมีสีที่แดงและไม่แดงแตกต่างกันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น <coughs> กระปุกนี้นะคะ เป็นสูตรที่ไม่ได้ทำการปรับปรุงอะไรเลยนะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนสิ่งใดๆเลย คือ หัวเชื้อเพียวๆที่ทำตั้งแต่แรกนะ เดิมทีเขาเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้นะคะ คุณไม่มีทีท่าว่าจะแดงอะไรเลย แล้วก็มีอาหารค่อนข้างเยอะ นี่นะคะ นี่คืออาหารเดิมของเขาเลย แบบเดียวกันนะคะ สองกระปุกนี้ แต่แคทจะบอกถึงความแตกต่างอย่างนี้ค่ะ คือกระปุกเนี้ยทำพร้อมกันวันที่ห้าธันวาคมเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าแคทเติมหัวอาหารลงไปนะคะ นี่ หัวอาหารเติมลงไปเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมนี้เองนะคะ เอ้ยสามสิบธันวาคมที่ผ่านมานี้นะคะ เมื่อปีที่แล้ว <laughs> เหมือนไกลเหมือนไกลอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือวันที่ห้า วันที่ห้านะ ไม่ได้เติมอาหารนะคะ เป็นสูตรดั้งเดิมเพียวๆ ของแท้ดั้งเดิมนะคะ เราตั้งใจจะทำให้กลายเป็นสีม่วงแดง อืม ไม่ได้เติมอะไร แต่ว่า <laughs> ด้วยความที่แคทอยากทดลองนะคะ ว่า ถ้าเติมอาหารลงไปแล้วอ่ะ เขาจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เลยลองทดสอบเติมหัวอาหารลงไปนะคะ ซึ่งกระปุกนี้นะคะ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะแดงเลย เมื่อเราเติมไปแล้วนะ ไม่มีทีท่าว่าจะแดง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เป็นการทดสอบทดลองดูเฉยๆนะ แล้วมาดูสองขวดนี้นะคะ สองขวดนี้ไม่ได้ทำจากน้ำต้มสุก เป็นสูตรไข่แดงเพียวๆที่เราต้องการทำเป็นสูตรสีม่วงแดงเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้แค่ทำจากน้ำฝน ทำไว้สองขวด แต่อันนี้คือกลายเป็นสีแดงไปแล้วนะคะ ถือว่าสำเร็จนะ นี่นะคะ สังเกตตูดว่าจะเป็นสีแดงเข้มนะ อันนี้ เป็นสูตรสีม่วงแดงเช่นเดียวกัน ทำจากน้ำฝนนะคะ แต่ว่าแคทได้เติมหัวอาหารลงไป เติมหัวอาหารพิเศษแบบเดียวกับกระปุกนี้ แต่ นี่นะคะ เขากลายเป็นสีแดงก่อน อาจจะ สาเหตุมาจากแหล่งน้ำหรือยังไงแคทก็ไม่ทราบได้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นน้ำฝน น้ำฝนค้างปี จากถังที่แคทเคยนำมาขยายหัวเชื้อต่างๆ พอเติมสารอาหารที่เป็นหัวอาหารลงไป เขาก็จะกลายเป็น สีนี้เลยนะคะ คือเร็วมาก อันนี้คือเติมหัวอาหารลงไปวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ เติมทีหลังกระปุกนี้ แต่กระปุกนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะเป็น เนื่องจากกระปุกนี้ใช้น้ำต้มสุก แบบเดียวกับกระปุกที่เป็นสีแดงแล้ว กระปุกสีแดงนี้เป็นหัวเชื้อแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ใส่สารอาหารอะไรลงไปเลย ไม่ได้เติม อาหารให้เขาเลย แต่อันเนี้ยเติมอาหารลงไป เติมหัวอาหารลงไปเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมนะคะ ยังไม่เป็น แต่ขวดนี้นะคะ เป็นก่อน แล้วทำท่าเหมือนจะเป็นสีม่วงด้วยดู สีลักษณะออกไปทางม่วงแล้วนะคะ อันนี้เป็นหัวเชื้อที่แคททำจากไข่แดงเพียวๆนะ ไม่มีไข่ขาวเจือปนนะคะ แล้วก็ใช้น้ำฝนค้างปี แบ่งจากขวดนี้ เดิมทีอ่ะทำแค่ขวดเดียวนะ ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ขณะนี้เออเดิมทีทำแค่ขวดนี้ขวดเดียวนะคะ ใช้ไข่แดงเพียวๆจำนวนหนึ่งฟองเลย ลงไปในขวดนี้แล้วแคทก็เขย่าให้ไข่แดงนะคะ แตกอยู่ภายในขวด แล้วนำไปตากแดดสองวัน แคทจึงนำ น้ำฝนนะคะ มาเติมลงในขวดนี้แล้วก็ทิ้งไว้ ค่ะกลายเป็นว่าตอนนี้นะคะ แคทก็ยังสรุปไม่ได้นะคะ ว่าการทำหัวเชื้อสีแดงม่วงนั้น แบบไหนตายตัวที่สุดอันไหนเป็นเร็วที่สุดนะคะ ก็ มาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันเนาะอันนี้เป็นของดั้งเดิมนะคะ อันนี้คือน้ำต้มสุกเนาะก็ทำไว้ตั้งแต่วันที่ห้าเพิ่งจะเริ่มแดงส่วนอยู่นะคะ แต่ลักษณะภายในคือมีความเป็นแก๊สนะ เขาก็จะยังมีแก๊สดันอยู่ภายในนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะสำหรับขวดนี้ที่ยังไม่แดง กระปุกนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่เราเพิ่งเติมอาหารไปเนี่ย เดี๋ยวแคทจะลองคนกระปุกนี้ให้ดูนะ กระปุกที่ไม่ได้เติม แต่ดูลักษณะก้นของเขานะคะ อาหารเดิมเป็นสีขาวแล้วก็มีจุลินทรีย์สีแดงที่มีความเข้มนะคะ มี มีหัวเชื้อที่มีความเข้มลอยอยู่ข้างบน เดี๋ยวแคทจะคนให้เขาผสมกันนะคะ เผื่อเขาจะเป็นสีแดงได้เร็วขึ้นเนาะ เดี๋ยวแคทมาลองคนกระปุกนี้ให้ดูนะคะ ลองคนให้ดูเพื่อดูว่าเชื้อจุลินทรีย์นะคะ กับไข่แดงที่เราเคยให้ไปนะคะ โอ้ยกลิ่น สุดยอดเลยค่ะ <laughs> พุ่งมาถึงนี่เลยนะ นี่ก็นั่งห่างกันสองไม้บรรทัดเลยนะคะ กลิ่นพุ่งรุนแรงมาก อันนี้เป็นไข่แดงเพียวๆนะจ๊ะ ไม่มีหัวเชื้อเนาะ อ่า ผสมกันแล้วปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ เผื่อเขาจะได้เป็นเร็วๆ เพราะมีอากาศเข้าไปภายในนะคะ อากาศก็จะช่วยทำให้เขาเป็นได้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวคนกระปุกนี้ด้วยเนาะ เขาจะได้เป็นเร็วๆ อืม เปิดมานี่กลิ่นหึงเลย ไม่ต้องเซตเลยนะ ว่ากลิ่นยังไง คนที่เคยทำน่าจะรู้นะคะ ที่จะมีหอมหน่อยก็สีม่วงอะค่ะ สีม่วงแดงอะกลิ่น กลิ่นไม่เหม็นนะ สีเขียวก็กลิ่นไม่เหม็นนะคะ แต่ว่าจุลินทรีย์ที่ยังไม่เป็นนะ ยังไม่เป็นดีหรือว่ากำลังเริ่มเป็นเนี่ย กลิ่นเขาจะแบบสุดยอดมาก รุนแรงมาก ถ้ากลิ่นเริ่มหอมแล้วแปลว่าใช้ได้นะคะ เริ่มเป็นเริ่มเอาไปใช้งานได้ แล้วก็ต้อง ไม่มีแก๊สพุ่งออกมาด้วยนะ โอเคค่ะ แคทพามาดูเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับสีม่วงแดง เดี๋ยวแคทจะต้องรีบไป กรอกจุลินทรีย์ลงขวดให้กับลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปดูการกรอกลงขวดกับแคทกันเลยค่ะ ก่อนจะเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ลูกค้าเราต้องคนให้เข้ากันดีก่อนนะคะ อันนี้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอายุครบสองเดือนเศษๆนะคะ กว่าๆนะคะ ยังไม่ครบสามเดือน สารอาหารสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีน้ำตาลแดงนี้นะคะ ถ้าสองเดือนแล้ว สารอาหารเขาจะมีค่อนข้างเยอะนะ สามเดือนนี้ก็จะมีเยอะนะคะ แต่สามเดือนนี้ต้องรีบขยายหัวเชื้อแล้วนะคะถ้าเกินไปจากนั้น จุลินทรีย์อาจจะกลายพันธุ์ได้นะ อาจจะกลายเป็นสีเขียวนะคะ สีแดงอาจจะไม่อยู่แล้วนะ ดังนั้นต้องรีบขยายหัวเชื้อนะคะ นี่นะคะ สีค่อนข้างเข้มมาก จะมีความอมม่วงเล็กน้อยนะ
เมื่อกี้แคทก็เทให้ดูแล้วนะคะ นี่เป็นหัวเชื้ออายุสองเดือนเศษของแคทนะคะ นี่คือสีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ครบสองเดือนเศษ สังเกตว่ากลิ่นจะไม่เหม็นเลย นี่แคทดมให้ดูนะ กลิ่นมันจะหอมแบบสลายนะคะ ถือว่าเป็นแล้วพร้อมใช้งานแล้วก็สารอาหารค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเทียบกับจุลินทรีย์อายุหนึ่งเดือน หรือยัง ยิ่งยิ่งอายุเยอะสารอาหารเขาจะเยอะตามนะคะ แต่แคทไม่อยากให้เกินสามเดือนนะคะ เพราะสามเดือนเนี่ยอาหารที่เราให้เขาไปเนี่ยเขาเริ่มจะหมดแล้วเราต้องรีบนำไปขยายหัวเชื้อนะคะ ระหว่างสองเดือนถึงสามเดือนนี้ควรจะขยายหัวเชื้อแล้วนะคะสำหรับหัวเชื้อที่เราได้รับมาจากที่อื่นนะ แคทท้าได้เลยนะคะว่าจุลินทรีย์ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ถ้าเขาเป็นแล้วไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีแก๊สพร้อมใช้งานและนำไปขยายหัวเชื้อได้ทันทีค่ะ เดี๋ยวแคทต้องกรอกลงขวดแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามากรอกลงขวดกันเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องตวงแล้วนะคะ เพราะว่าแคทกรอกปริมาณที่มากกว่าปกติทุกขวดแล้วนะคะ ตอนนี้ เดิมทีจะตวงไว้ที่ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แต่ตอนนี้ กรอกเกินทุกขวดนะคะ จะกรอกประมาณนี้นะคะ ลูกค้าล็อตหลังๆ สองสาม เจ้ามานี้ก็จะได้ปริมาณนี้เท่ากันหมดเลยนะ เดิมทีวัดเองนะคะ วัดที่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก็คือตรงตามมาตรฐานที่ แคทตั้งปริมาณไว้ตั้งแต่ต้น แต่ตอนนี้ก็คือให้ชนขอบค่ะ เหลือช่องอากาศไว้เพียงเล็กน้อยนะคะ ลูกค้า สองสาม เจ้าหลังนี้ก็จะได้ปริมาณนี้เท่ากัน แต่คนที่ ได้ก่อนหน้านี้ก็อย่าคิดเยอะนะคะ เพราะว่าแคทก็มีกรอกเกินให้ประมาณ สองสาม ขวดเช่นเดียวกัน ที่ได้ไปก่อนหน้านี้ก็ขยายกันได้เยอะมากแล้วนะคะ ก็ทยอยส่งรีวิวมาให้ดู ว่าตอนนี้ กลายเป็นสีแดงเยอะมากแล้วนะคะ หัวเชื้อจากคุณแคท ก็ดีใจกับลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่นำไปขยายหัวเชื้อแล้วกลายเป็นสีแดง ส่วนใครที่ยังไม่เป็นยังไงเราก็จะมาพูดคุย ให้คำปรึกษากันอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะแดงหรือไม่แดงยังไง แคทจะช่วยทุกคนแก้ไขจนกว่าจะแดงค่ะ แล้วก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ ถ้าใครทำไว้แล้วไม่ไม่แดงเนาะ ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะคะ แคทจะไม่แนะนำให้ใครนำไปทิ้งนะ เพราะว่าเขาเอามาเป็นอาหารของหัวเชื้อได้นะคะ เสียดายค่ะ เสียดายอาหารที่เราทำไว้ ถึงจะ สองสาม เดือน สี่ห้า เดือนผ่านไปไม่กลายเป็นสีแดงก็ไม่ควรทิ้งค่ะ นำมาเป็นอาหาร สำหรับหัวเชื้อที่เราได้ไปทีหลังได้เลยนะ ไม่ควรทิ้งนะคะ
นี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การกรอกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงขวดสำหรับ ลูกค้านะคะ อันนี้เป็นของคุณชนะเมธนะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีเดี๋ยวเตรียมส่งให้เลยนะคะ <laughs> จบจบคลิปนี้แล้วเตรียมส่งให้เลยจ้า ไม่ต้องกังวลนะคะ รีบส่งให้แน่นอน ก็บอกไว้นะคะว่าขอเอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันด้วยเนาะ <laughs> วันนี้มีผ้าอ้อมเด็ก ไม่ใช่ผ้าอ้อมเด็กนะคะ เป็นผ้าซับน้ำมูก <laughs> วันนี้เป็นหวัดยังไม่ค่อยหายดีนะคะ ก็เลยต้องมีผ้าซับน้ำมูกติดตัวมาตลอดเลยนะ เวลาแบบไอจามก็ นะคะ <laughs> จะได้ปลอดภัยเนาะ ไม่เป็นการ แพร่เชื้อให้กับคนรอบข้างเราด้วยนะ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่แคทอยากจะแสดงความเป็นห่วงนะคะสำหรับคนในเมืองตอนนี้กรุงเทพนะคะ เจอมลพิษที่ค่อนข้างแย่มากๆนะคะ เมื่อเช้าเนาะได้ฟังข่าวก็รู้สึกเป็นกังวลนะคะ เป็นกังวลคนที่อยู่ในกรุงเทพพอประมาณ เพราะว่าลูกสาวแคทเองก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วเขาก็ต้องนั่งรถไปโรงเรียนทุกวัน แต่ก็จะอยู่โซนที่ เขาก็จะอยู่ฝั่งธนนะอาจจะไม่เจอสภาพมลพิษที่ค่อนข้าง หนาแน่นเหมือนกับ เขต เขตภายในก็คือถ้าเป็นแบบอนุสาวรีย์อะไรอย่างนี้หรือ <coughs> ถ้าเป็นเขตอนุสาวรีย์หรือโซนที่รถติดกันหนาแน่นนะคะมลพิษค่อนข้างเยอะเนาะเขาก็ออกมาเตือนนะคะด้วยความเป็นห่วงทุกคนให้ใส่แมสนะคะใส่หน้ากากปิดจมูกป้องกัน ไว้ส่วนหนึ่งนะคะก็จะปลอดภัยสำหรับตัวเราเองนะเพราะว่า ฝุ่นละอองตัวนี้นะคะค่าที่เขาจับได้มันเล็กขึ้น เดิมทีอ่ะเขาวัดตัวเลขได้แค่สิบแต่ตอนนี้น่าจะ สองจุดห้า นะคะซึ่งเป็นฝุ่นควันมลพิษฝุ่นที่สามารถเข้าไปถึงปอดเราได้นะแล้วก็เข้าไปสู่กระแสเลือดได้นะคะซึ่งอันตรายกว่าเดิมนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้คนที่อยู่ในเขตพื้นที่หนาแน่นของมลพิษนะคะภายในกรุงเทพโซนเมืองต่างๆที่เขาเตือนไว้นะคะก็ป้องกันตนเองด้วยการใส่แมสหน้ากาก ป้องกันฝุ่นที่มันมีขนาดเล็กๆเข้าไปสู่ภายในปอดของเรานะคะก็เป็นห่วงกันเนาะเอาละค่ะแคทก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าใครได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทเหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจอุ่นๆ เล็กๆน้อยๆให้กับช่องคุณแคทไลฟ์นะคะแคทจะได้มีกำลังใจนะคะมาทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันอีกในโอกาสต่อไปนะจ๊ะถึงป่วยยังไงก็สู้นะคะ <laughs> สู้ตามสภาพกำลังสภาพร่างกายที่มีอยู่นะคะยังไงก็จะนำเสนอสิ่งดีๆและเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกันต่อๆไปจ้ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า